การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ของนายวรวงศ์ เครือว่า โดยมีคณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ นางแสงระวี อัครสุขบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองกี่ นายอุทิศ โคตรทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัฒนา บุปผา ครูชำนาญการพิเศษ และนางอารี สิทธิธรรม ครูชำนาญการพิเศษ ผู้ขอรับการประเมิน จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ รวมอายุราชการ สี่ ปี หนึ่ง เดือน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวม ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านที่ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด และนำไปจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นพี่เลี้ยงและเป็นที่ปรึกษาด้านหลักสูตร รวมทั้งเป็นคณะกรรมการจัดทำหลักสูตร มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และเหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น รวมทั้งร่วมปรึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากนั้นนำผลการวิเคราะห์ผู้เรียนมาออกแบบแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ และครอบคลุมความแตกต่างระหว่างผู้เรียน มีบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาแผนการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติที่มีความหลากหลาย โดยใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ และมีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ผ่านการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา คุณภาพผู้เรียน รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่า จำนวนผู้เรียนร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และร้อยละ หกสิบเก้าจุดสี่เก้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม ทั้งสื่อทำมือ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และการนำนักเรียนไปทัศนศึกษาในสถานที่ต่างๆ ซึ่งสามารถส่งเสริมผู้เรียนได้เป็นอย่างดี มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินตามสภาพจริง เช่น แบบทดสอบ แบบฝึกหัด และการประเมินผลจากการปฏิบัติ มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น มีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น และนำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ประโยชน์ต่อไป ผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ในการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและทักษะการทำงาน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนในการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนในระบบช่วยเหลือผู้เรียน มีโครงการและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน รวมทั้งส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน เช่น เอกสารแสดงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระเบียนสะสม บัตรสุขภาพ และเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน โดยใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ผลการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน และความต้องการจำเป็น หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานทางการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด มีการพัฒนาตนเองตามแผน จากนั้นนำความรู้และความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน การพัฒนาวิชาชีพ มีการสร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ทั้งในระดับสายชั้น ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียน จากนั้นนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียน สำหรับผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามารถตรวจสอบได้จากเอกสารประกอบการประเมิน สุดท้ายนี้ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบ ข้อมูล เอกสารหลักฐานในการประเมินงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ ข้าพเจ้า นายวรวงศ์ เครือว่า ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณครับ